เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สบายๆสไตล์ Honda นะครับเราก็จะมีให้เลือก 3 สไตล์นะครับนะฮะเป็นรถ เล็กๆนะฮะ MPV เล็กๆนะฮะแต่มันก็ไม่ได้เล็กมากนะครับน่าใช้ทุกคันเลยนะครับ คันนี้ครับ Honda Freed Honda Freed นะครับ 1.5e ไปเลยก็ได้ฮะ 1.5e นะครับปีอะไรวะ <laughs> ปี 2012 ใช่ไหม เอาปี 2011 โอเค 1.5e ปี 2011 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะครับ 150,000 กิโล คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นเต็มออปชั่นครบ ประตูไฟฟ้า นะฮะสองบานอยู่ข้างหลังนะฮะดีที่นั่งเนี่ยโอ้โห โอ้ย ใครอยากได้บ้างฟรีดราคาไม่เกิน 300,000 นะครับ นะฮะ ทางลูกค้านะครับแฟนคลับรถบ้านชวลิตถามหามากันเพียบเลยนะฮะฟีดมีไหมฟีดมีไหมเพราะเป็นรถครอบครัวประตูไฟฟ้า2บานนะครับออกแบบออกประตูได้สบายนะครับรับส่งลูกนะฮะเปิดประตูขึ้นง่ายลงง่ายนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับมีที่จับ ให้เรียบเนี่ยประตูไฟฟ้านะฮะดูเลยฮะสองข้างเลยนะครับ นี่ ปิดชมอีกทีนึงนะฮะ สมบูรณ์แบบหมดนะครับระบบไฟฟ้าใช้ได้ทุกจุดนะครับกับเจ้า Honda Freed 1.5e คันนี้นะฮะเลขไมล์ 150,000 กิโลนะฮะราคาที่จริงพี่ชลิตเขาตั้งไว้ 349,000 บาทนะครับตอนแรกจะตั้งราคานี้นะครับแต่พี่ชลิตไม่ขายนะครับเอาเร็วนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับกับ Honda Freed มาก่อนได้ก่อนนะครับพิเศษไปเลยครับ 299,000 บาท 299,000 บาทบอกเลยว่าคันนี้นะฮะเพิ่งมาเมื่อวานนะครับโอ้โหแชทนี่ลุกเป็นไฟเลยนะฮะ คุยถามกันเต็มไปหมดนะฮะบอกเลยว่าใครมาก่อนได้ก่อน ของดีเกรด A รถคุณภาพต้องโชว์รูมรถบ้านคุณชาวลิตนะฮะดูฮะข้างใน สวยงามครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับนะไม่มีขาดไม่มีปีไม่มีแตกนะครับแอร์ออโต้นะครับโอ้โหคันนี้มันออกขาวมุกมุกอมสไลด์สไลด์หน่อยนะครับ เครื่องนี้นิ่งสนิท นิ่งสนิท เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เหมือนกับ ตัวเดียวกับ Honda City นะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันแต่แรงบิดแรงอัดจะไม่เหมือนกันนะครับแรงบิดแรงอัดฟีดจะดีกว่านะครับเพราะฟีดน้ำหนักรถเขาเยอะกว่านะครับเพราะมีประตูไฟฟ้าด้วยนะครับไม่อืดนะครับขับดีมาก
บอกว่าอยู่แถวไหนครับ
โชว์รูมเรานะครับตั้งอยู่ที่นครปฐมพุทธมณฑลสาย 5 นะครับตรงข้ามเยื้องๆเซ็นทรัลศาลายานะครับถ้าใครมาก็พิมพ์คำว่า Chawalit Car เลยนะครับก็จะเจอนะครับไปที่ Google Map นะครับหรือ พิมพ์คำว่าโลตัสศาลายานะครับก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วนะครับ ชมห้องเครื่องนะครับเดิมๆเลยนะฮะเดิมๆเลย รถสวยมากครับนี่คือ Honda Freed นะฮะประทับใจมากนะครับบอกเลยตามหามากันนานมากนะครับเพราะว่าลูกค้าบางคนไม่ขายนะครับขายยากมากนะฮะคันนี้ขายเขาขายยากมากเพราะเป็นรถหน้าเก็บอะครับเพราะเป็นประตูไฟฟ้าออปชั่นมาเต็มนะครับรถสวยมากๆนะครับที่สำคัญมันแค่ 299,000 บาทนะครับที่สำคัญคือมันแค่ 299,000 บาทนะกับเจ้า Honda Freed 1.5E นะครับปี 2011 นะครับเลขไมล์ 150,000 กิโล 299,000 บาท 299,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ทักเจนจัดให้มาเลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 นะครับทักมาครับอยากได้รีบนะแย่งกันแน่ๆมาครับคันต่อมา Honda BRV Honda BRV คันนี้เป็น 1.5V นะครับตัวรองท็อปเลยนะครับแต่คันนี้เป็นตัว 5 ที่นั่งนะครับ BRV มีโปรโมชั่นด้วยนะครับพี่ชลิตให้ผมมาไลฟ์คันนี้นะครับ คันนี้นะฮะเป็น 1.5V นะครับปี 2017 ปี 2017 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 180,000 กิโล 180,000 กิโลนะครับ นะรอบคันเลยนะครับ 180,000 กิโลราคาที่ตั้งไว้นะครับ 388,000 บาทนะครับ 388,000 บาทพี่ชุลิตไม่ขายนะครับขายแค่ 348,000 บาท 348,000 บาทนี่คือ BV นะครับป้ายแดง 800,000 กว่านะครับนะกว้างจริงๆนะครับที่จริงคันนี้ก็เดี๋ยวจะมีอีกคันหนึ่งคล้ายๆกันครับ5ที่นั่งนะครับรถสวยครับคันนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีก็ไม่ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนแน่นอนนะฮะได้แม็กด้วยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมากนะครับ ภายในเรียบหรูนะครับเป็นเบาะหนังได้เทานะฮะไม่มีแตกไม่มีปริใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นรถ5ที่นั่งเก็บของได้จุกๆเลยนะครับจุกๆเลยนะครับ ปี 2017 เลยทีเดียวนะครับเลขไมล์ 180,000 กิโลนะครับราคาตั้งไว้ 388,000 บาทพี่ชรินไม่ขายนะครับขายแค่ 348,000 บาทเท่านั้นเอง 348,000 บาทนะครับ ปี 2017 นะครับคันนี้บอกเลยว่ารับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 30,000 กิโลเข้าสู่ Honda ได้ทั่วประเทศเลยนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 30,000 กิโลเลยครับส่องกันไปฮะส่องกันไปเลยครับทุกแพลตฟอร์มส่องไปเลยครับดูครับคันนี้ก็เป็น Air Auto เหมือนกันนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ รถสวยจริงๆนะฮะสีดำเงาแวบเลยนะครับ <laughs> ดูฮะโอ้โหปุ่มแป้นอักขระต่างๆชัดเจนนะครับไม่มีลอกถลอกปอกเปิกใดๆทั้งสิ้นนะครับเกียร์ออโต้ขับสบายๆนะครับเครื่อง 1,500 เหมือนกันนะครับเครื่อง 1,500 เหมือนกันดูฮะโอ้โหมี multifunction ที่พวงมาลัยครบเลยนะครับ BRV 1.5V นะครับ 5 ที่นั่งนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ ราคาป้ายแดง 800,000 กว่า 800,000 กว่านะฮะมันหายมาตั้ง 60-70% นะฮะ นะครับ 60-70% เลยสักครู่นะครับฝากเขาให้เขาได้ปีนะครับเขาบอกว่าเขาได้ปีเขาสูงนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมท้นถล่มทลายนะครับปีเขาได้ปี 17 นะครับแล้วเป็น BRV 1.5V เป็น 5 ที่นั่งนะครับข้างหลังกว้างขวางมากนะครับกว้างขวางมากราคาตอนนี้ที่ตั้งไว้ 388,000 บาทเราไม่ขายนะครับพี่ชวลิตหั่นโปรมาให้เหลือแค่ 348,000 บาท 348,000 บาทแถมรับประกันเครื่องเกียร์1ปี 30,000 โลเข้าสู่ Honda ที่ทั่วประเทศนะครับปี 17 นะครับสนใจเจนจัดให้มาเลยนะครับ 0957379594 นะครับรีบโทรมานะรถแต่ละคันนะครับมีเนื้อคู่ของมันเสมอรีบๆนะครับก่อนที่จะโดนคนอื่นคว้าไปนะครับมาคันสุดท้ายของเรานะครับ ติ้งตองติ้งตองติ้งตองนะฮะคันนี้กับเจ้าโมบิริโอนะฮะโมบิริโอ 1.5S เป็น 5 ที่นั่งเหมือนกันนะครับเป็น 5 ที่นั่งเหมือนกันคันนี้ก็บอกเลยว่าใช้ดีมากที่จริงเครื่องยนต์ตัวเดียวเลยนะฮะเครื่องยนต์แท้ตัวเดียวมี BRV เป็นเครื่องยนต์เทคโนโลยีตัวใหม่เข้ามานะครับตัว โมบิริโอกับฟีดเนี่ยเครื่องยนต์แทบจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับนะฮะแตกต่างกันที่แรงบิดแรงอัดนะครับโมบิริโอคันนี้ปี 2015 เลยนะครับปี 2015 1.5S นะครับ ราคาที่ตั้งไว้ 200,000 เท่าไหร่นะ ให้ดูกันหน่อยโอ้ยนี่ฮะราคาที่ตั้งไว้นะครับ 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาทคันนี้ป้ายแดงก็นู่นฮะร่วมๆเกือบ 800,000 นะครับ 38,000 บาทพี่ชวลิตไม่ขายนะครับวันนี้เราทำโปรโมชั่นให้พิเศษ ทำโปรโมชั่นพิเศษราคาแค่ฟังนะครับราคาแค่ ดูโพยพี่ชวลิตแป๊บ <laughs> เอาไปเลยฮะ 268,000 บาทจาก 38,000 เหลือ 268,000 บาทได้โมบิลิโอ 5 ที่นั่งรอบคันเลยฮะ 1.5S ไปใช้ นะฮะคันนี้ที่จริงมันก็เป็น segment เดียวกับ BRV ฮะนะฮะพอโมบิลิโอ หมดยุคของเขานะครับ BRV ก็เกิดขึ้นมานะครับ คันโมบิลิโอนี่ก็ จะมา พร้อมๆกับ Honda Freed นะครับโอ้โหแอร์เย็นทะลุเหมือนข้างหลังเลยนะฮะ โอ้โห BRV กับโมบิลิโอนี่แทบจะเหมือนกันนะ ที่จริงโมบิลิโอนี่ข้างหลังดูเหมือนกว้างกว่าด้วยเนอะดูจาก กว้างมากนะฮะ
ใส่
กว้างจริงๆเนี่ยผมเข้าไปนั่งแม่งเนี่ย <laughs> เนี่ยผมสูง 175ผมสูง 175ดูดิ โอ้โห มันกว้างจริงๆนะฮะ 308,000 ไม่ขายพี่ชวลิตขาย 268,000 บาท นะฮะมีลำโพงข้างหลังมี sub มี tweeter นะฮะ นี่แอร์เย็นมาถึงข้างหลังแล้วตีหน้าผมเลยนะแอร์เย็นมากนะครับชมเลยฮะภายในสะอาดสะอ้านมากเป็นเบาะผ้านะครับ นะฮะแหมหันแอร์กันใหญ่นะ <laughs> อากาศก็ร้อนๆหน่อยนะโอ้ยเย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ ตัวนี้เป็น 1.5S นะครับเป็น 5 ที่นั่งนะครับปี 2015 เลยนะฮะโอ้พี่ชลิตตั้งไว้ 38,000 แล้วก็หั่นราคาให้ผมเหลือ 268,000 บาทนะฮะ 268,000 บาท เป็นเจ้าของได้เลยครับเครดิตดีฟรีดาวน์เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับซื้อสดไม่เสีย VAT 7% นะครับหอบเงินมาสู่ขอเลยครับ 268,000 บาทเอาเจ้าโมบิลิโอ คันนี้ห้องโดยสารกว้างมากนะเอาไปใช้กันนะฮะ แล้วรถขับดีด้วยนะครับคันนี้ผม test ได้มาแล้วนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับดูกันเลยนะครับ น่าใช้นะครับยิ่งโมบิลิโอมันดูใหญ่ๆนะ ห้องโดยสารนี่กว้างจริงนะข้างหลังนี่ โอ้โหจะกว้างไปไหนนะฮะ ได้ของดีไปแน่นอนครับและที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ รถถึงแม้จะลดราคาไม่ใช่รถไม่ดีครับเรารับประกันทุกประตูเหมือนกันนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเป็นสีก็ไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมสมซากจดทะเบียนตัดหน้าตัดหลังผ่ากลางในทั้งสิ้นนะครับแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 30,000 โลนะครับนะฮะห้องเครื่องกิฟเลยนะฮะ ขายล้างวะเนี่ยสะอาดเหลือเกินนะดูฮะสะอาดสะอ้านนะครับ ดูเลยฮะหัวน็อตเดิมๆนะฮะหัวน็อตเดิมๆซุ้มเดิมๆซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับส่องกันเลยฮะใครชมอยู่นะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับ นะถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เหมือนนะครับแสดงว่าต้องเกิดเหตุมานะครับดูเลยฮะ รถขับสมบูรณ์มากมันเครื่องยนต์ตัวเดียวซิตี้ฮะขับก็ smooth นะครับ โมบิลิโอก็แรงบิดแรงอัดก็จะเยอะหน่อยนะฮะแรงบิดแรงอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะเป็นเครื่อง เป็น V โหได้มันเป็น VTEC หมดเลยนะ Honda เป็น VTEC หมดแล้วนะครับตั้งแต่ฟรีดมานะครับโมบิลิโอนี่ก็ออกมาขายพร้อมๆกับ ใกล้ๆใกล้ๆกับฟีดนะฮะคือฟีดเสร็จก็มาเป็นโมบิลิโอโมบิลิโอเสร็จก็มาเป็น BRV นะครับไล่ๆมาเลยครับ 268,000 บาทมาสู่ขอคันนี้โดยไม่เสีย VAT 7% ใดๆทั้งสิ้นนะครับที่อื่นจะเสียผมไม่รู้แต่ที่นี่ไม่เสีย VAT แน่ๆนะครับ เอาไปกันเลยฮะกับเจ้าโมบิลิโอคันงามนี้ 1.5S ปี 2015 เลขไมล์นะครับเลขไมล์เท่าไหร่วะเนี่ยลืมเลย <laughs> มัวแต่พร่ำนะฮะ ต่อกับเจนจัดให้มาเลยนะครับที่เบอร์โทร 0957379594 โทรมาคุยเลยฮะอยากได้โทรมาคุยเลยครับจะจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดทักมาครับเจนจัดให้คนนี้ยินดีให้บริการเสมอนะครับ เมื่อกี้พี่ชวลิตเขาแหย่มานะครับมีโปรโมชั่นมาให้อีกหนึ่งคัน มีโปรโมชั่นมาให้หนึ่งคันนะครับอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ นี่เลยครับ Honda CRV Gen 4 Honda CRV Gen 4 ปี 2015 ปี 2015 นะครับปี 2015 นะฮะ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่แค่ 140,000 โล 140,000 โลนะครับ ปี 2015 เลย ตัวเนี้ยท็อปที่สุด ป้ายแดงประมาณ1.3 ล้านประมาณ1.3 ล้าน 1.4 ล้าน เพราะตัวนี้ 2.0e ขับ 4 4 wheel drive นะครับ เป็นตัวออโต้เลยนะครับ ขับ 4 4 wheel drive ราคาที่เขาตั้งไว้นะครับ 518,000 บาท เป็นตัวจริงเป็นตัวท็อปไงฮะ 518,000 บาท พี่ชาวลิตไม่ขายนะครับ หันราคามาให้อย่าตกใจนะครับ เอาไปใช้กันยาวๆ นี่คือ CRV นะครับ เป็น ตัว Signature Generation 4 Signature ของ Honda เลยนะครับ ราคา 468,000 บาท โอ้โห ไปทางไหนแล้วคันนี้ส่องกันไปเลยฮะ ส่องกันเลยคันนี้บอกเลยว่า น่าใช้มาก CRV Gen 4 คนหาซื้อใช้เยอะนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ กระทัดรัดนะครับ ผู้หญิงใช้เยอะนะฮะ CRV Gen 4 ประมาณ 60-70% ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะใช้ CRV Gen 4 นะครับ เดิมมากนะฮะ เดิมมากนะฮะน็อตเนิร์ดไม่เคยตะบันแกะแงะแคะแดงสิ้นนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ ปุ่มแป้นกระต่างๆ ชัดเจนมากนะครับนะชมเลยฮะ เป็นเบาะหนัง นะครับ มีแอร์หลังครบ มีจอ Android ครบ โอ้โห จาก 518 เหลือแค่ 468,000 ได้ปี 15 ด้วยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ซื้อสดมาเลยฮะ 468,000 บาท ซื้อสดมาเลยครับ ไม่เสีย VAT 7%แน่นอนนะครับ ห่อเงินมาเท่านั้นก็เอารถกลับบ้านได้เลยนะฮะ ดูไฮไลท์หน่อยเร็ว ไฮไลท์หน่อยเร็ว ดูไฮไลท์ดูนะ ดูนะ ดูนะ ดูนะฮะ อ๋อ ติดตรงนี้นะฮะ อันนี้เบาะนี้พับได้นะครับ มันเป็นเบาะพับได้นะครับ เป็นเบาะพับได้พับตรงนี้นะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะฮะ ส่องด้านหน้าไปก่อนก็ได้ฮะส่องด้านหน้าไปก่อนนะครับ นี่ฮะ ส่องด้านหน้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะฮะ เปิดประตู ส่องดูด้านหน้าก่อนครับ บูเบาะข้างหน้าครับเบาะข้างหน้า คันนี้บอกเลยว่าเป็นเบาะหนังด้ายดำนะครับ เรียบร้อยมากๆนะครับ CEO เดินมากดดันแล้วนะ <laughs> เอาละครับ ดูเครื่องยนต์เลยฮะ 2.0 นะฮะ 2.0 2.0 E นะครับ 2.0 E นะครับ 4 ขับ 4 4 ได้ตัวท็อปเลยนะครับ เป็นตัวท็อปเลยดูส่องกันไปเลยฮะ ซุ้มหัวโช้คน็อตเดิมนะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ฝากระโปรงดูฝากระโปรงเร็วนี่สติกเกอร์อยู่ครบหมด 518,000 บาท พี่ชลิตไม่ขายนะครับ 518,000 บาท พี่ชลิตไม่ขาย ขายแค่ 468,000 บาทเท่านั้นเอง 468,000 บาทเท่านั้นเอง ดูคานเดิมๆเลยฮะ คานน็อตเนิร์ดล่องรอยของเม็ดอาร์ตคมๆทะลุจอกันเลยทีเดียวนะฮะ เดิมๆสนิทจากโรงงาน แห้งๆ เพราะเราไม่ซื้อรถชนอยู่แล้วนะฮะเสียชื่อหมดนะฮะโชว์รูมรถบ้านชลิตเราต้องซื้อรถที่มีคุณภาพนะฮะ Honda CRV 2.0e ขับ 4 4 Wheel Drive ปี 2015 เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลนะครับ ราคาพิเศษนะครับจาก 518,000 บาทไม่ขายนะครับ ขายแค่ 468,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครอยากได้นะครับ ติดต่อเจนจัดให้ไปเลยนะครับ